นะครับทุกคนครับ นี่เราอยู่ที่เมืองสุรินทร์ครับ นี้พามาชม ย่าน ธุรกิจเก่า เรียกได้ว่าเป็นย่านธุรกิจเก่านะครับในช่วงที่ เคยเจริญรุ่งเรืองเมื่อ ที่มีทางรถไฟ อันนี้เป็นย่าน ตลาด นะครับ หน้าสถานีรถไฟนะครับจังหวัดสุรินทร์บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ ก็โซนนี้ก็จะมีร้านของกินนะฮะร้าน อาหารนะครับที่ว่า ทุกคนได้มาแล้วก็คงต้องแวะเวียนนะครับเป็น เกาเหลาเลือดหมูนะครับเขาเรียกว่าเกาเหลาเลือดหมู ที่ทางรถไฟนะครับ สถานีรถไฟเมืองสุรินทร์ครับอันนี้ เมนูที่มาแล้วต้องสั่งนะครับก็ เป็นเกาเหลาข้าวนะครับเกาเหลานะ ให้มาเกาเหลา ก็จะมีเป็น ไข่ยัดไส้นะครับเป็นเครื่องในแล้วก็ ให้มากับน้ำจิ้มนะครับ ทานกันกับข้าว สวยนะครับ
เมื่อกี้ให้กินตะเกียบตะเกียบตรงนี้นะ
เป็นไงครับ
อร่อยครับ
อร่อย
ของเขาขึ้นชื่อเลย
มากินบ่อยไหมครับ
ก็ นานๆมาที
นานๆมาที่
รสชาติยัง
รสชาติเหมือนเดิม
เหมือนเดิมยังมาตรฐานอร่อย
ทานมานานหรือยัง
ร้านนี้ ใช่ไหมฮะร้านนี้
ร้านนี้ คุยเรื่องร้านนี้อยู่
เรื่องร้านนี้อยู่
เป็นไง
รสชาติกลมกล่อม
รสชาติดีเนาะ
ครับถ้าใครมาก็ต้องมาแวะชิม
คือต้องแวะเลย
แวะลอง
นะครับ
ต้องแวะมาทานนะฮะ ถ้ามาสุรินทร์นะ อยู่ตรงไหนฮะตำแหน่งอยู่ตรงไหนฮะ
ก็ ตำแหน่งก็คืออยู่ที่ หน้าสถานีรถไฟนะครับก็เป็นซอยหน้าสถานีรถไฟนะครับหรือว่าร้านเนี่ยเข้าได้สองทางนะครับ ก็คือตรงหน้าสถานีรถไฟเลยแล้วก็อีกในซอย ที่อยู่ข้างหน้า นะครับเป็นซอยแรกอันนี้เรียกว่าถนน อะไร
เยาวราช
ไม่รู้สิ ศิริรัตน์หรือเปล่า นะครับ ถ้าเผื่อมาทางนี้นะครับตรงข้ามกันนะครับก็จะเป็นร้าน กาแฟนะครับ ร้านกาแฟคิดถึงนะครับซึ่ง อยู่ด้านหลังจะเป็นโรงแรมช้างนะครับ สภาพบรรยากาศโดยทั่วไปนะครับก็จะเป็น อาคาร ค้าขาย
ดีผมก็ยังให้อาจารย์ดูตอนนั้นน่ะว่า
อาคาร
มันไม่เข้า
แหล่งพาณิชย์นะครับเป็นอาคารเก่าๆแล้วก็ คงไว้ซึ่งบ้านเรือนที่เป็น อาคารเก่านะครับมาปรับปรุง ครับมีร้านค้าต่างๆก็มีทั้งที่เปิด ขายอยู่แล้วก็ไม่ได้เปิดขายแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสามแยกนะครับ ถ้าเปิดขวามือขึ้นไปนะครับก็จะเป็นสถานีรถไฟนะ location ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาลองชิมลอง มาเที่ยวดูนะครับมาแวะดูนะครับสุรินทร์มีอะไรให้เราได้ เที่ยวเยอะนะครับบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับวันนี้ก็มากินข้าวกันโอเคครับเดี๋ยวค่อยเจอกันอีกรอบนะครับ